พี่จิ๊กคิดจะแต่งงานครั้งที่สองนะครับ
พี่เหรอคะแต่งชุดสีอะไรล่ะ
<laughs> ไม่รู้ล่ะแต่พี่จิ๊กคิดมาว่า
หาก่อนนะ
ฉันจะแต่งงานอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เคยคิด
อืม
แต่ถ้าพี่จะคิดพี่ก็คงคิดว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่พี่มีเพื่อนใหม่แล้ว เพื่อนของพี่คนนี้จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่เป็นเพื่อน
อ่า
อืม
อ่า
มันมันก็ดูดีกว่าที่จะมาแต่งงานใหม่ความรักระหว่างเขากับเราก็คงจบแล้วแหละ
ครับ
พี่มั่นใจว่าคนที่จะมาถึงพี่เนี่ยก็คงช้ำชอกมาเยอะ ตัวพี่ก็ช้ำชอกมาเยอะถูกไหมต่างคนต่างช้ำชอกก็ดูแลรักษาแผลใจกันไปไม่ต้องไปบอกว่าจะมารักกันอีกหรอกมันก็
<laughs> เออ
เออ
จะจบกันไปแล้ว
แล้วตอนนี้มีเพื่อนไหมฮะตอนเนี้ย
ไม่มีค่ะยังไม่มีไม่มีจริงๆทำงานเยอะมากตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีเลย มีข่าวล่าสุดบอกว่าพี่พี่จิ๊กไปเต้นเซ็กซี่อะไรในงานอีเวนต์เนี่ย
ใครจ้างพี่ทำงานอีเวนต์แล้วพี่เต็มร้อยแล้วพี่ก็ลืมตัวไปทำอะไรไปปั๊บพี่ก็เหมือนกับว่า
อ๋อ ครับ
เขาต้องการให้ทำพี่ก็ทำสุดๆอ๋อใช่ค่ะ
ไอ้ไอ้อันนั้นพี่ครีมเห็ดสดอะ ทำทำไมฮะ feel ไหนพี่อยู่ๆถึง
feel เหมือนกับว่าเครื่องสำอางนี้เก่าไปแล้วให้ทิ้งไปเป็นหม้อเนี่ยหม้อเก่าๆแล้วก็แต่งชุดจุงกระเบนเก่าๆแล้วก็เต้นเอาหม้อมาเต้น
อ่า
เต้นกับหม้ออ่ะอ่า
<laughs>
มันยากนะการที่เต้นกับหม้อต้องเอาหม้อลอดเข้าลอดออก
อ๋อนั่นนั่นนั่นอยู่ในสคริปต์
ซึ่ง อยู่ในสคริปต์เขาบอกให้ทำแต่เขาบอกว่าอยู่ที่เราว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาดูดีในการเขาดูดีเพราะว่า
เออ
เออ
วันนั้นสื่อเยอะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นพี่ก็คิดว่าการที่รับงานเข้ามาเราได้เงินเขาเต็มที่แล้วเวลาเราขอค่าตัวเขาแบบนี้เขาก็โอเคกับเราฉะนั้นเราก็ไม่ควรอั้นในชีวิตของเขาใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็เต็มที่กับเขาเต้นใหญ่ของอย่างนี้มันมันพูดกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่แต่ละบุคคลอ่ะสมมติน้องนั่งอยู่สองคนพี่โก้แต่สีชมพูทำไมน้องใส่สีดำ
อ๋อ ครับ
มันเป็นแบบนี้ไง
อ
อืม
มันแล้วแต่ว่าคนว่าจิตที่มันจะออกมาขนาดไหนพี่ไม่แคร์และพี่ไม่หมายใครจะด่าพี่พี่ไม่สนใจพี่ถือว่าอันนั้นคือมันเป็นงานของพี่
ืม อืม ครับ
อืม
แต่ชีวิตจริงอยู่ตรงนี้
เอออันนั้นเป็น
อืม
ชีวิตจริง
งานไม่เกี่ยวไม่ใช่ครับ
ถูกต้องเป็นงานถ้าท้าให้ทำอะไรที่มันเป็นงานอันนั้นคืองานเราต้องทำ
เออ
ครับ
เหมือนคนทำงานออฟฟิศเนี่ย แล้วคุณเอาอะไรมาวัดว่า คำว่าดารา ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วัดไม่ได้
อืม
อืม
จะไม่ได้คำว่าดาราก็คือต้องทำอะไรให้มันแบบเต็มที่
ครับ
คนทำอะไรในออฟฟิศเขาก็ต้องเต็มที่กับงานของเขามันก็พอกันอย่างเงี้ย
ครับอืม
แต่เขาบอกว่านมทะลักเลยนะ
มันนุ่ง สมัยเหมือนกับชุดสมัยเก่าๆอ่ะ
เออ
เออ
เกาะอก
เออ
นะคะ
ชุดไทย
ใช่ค่ะพี่เนี่ยเป็นคนมีหน้าอกเกาะให้เกาะแค่
ครับ
เออ
ไหนมันก็มันก็เกิดเป็นปาปยูนขึ้นมาอยู่แล้วแหละ
เออพี่จิ๊กทำหน้าอกปะคะ
ฮะ หน้าอกนะคะพี่จะไม่ทำหน้าอก
อ่า
เพราะว่าหนึ่งพี่
ของจริง
พี่ไม่ใช่เป็นดาราเซ็กซี่ที่จะมาขายหน้าอก อ่าพี่เป็นดาราที่ขายความสามารถ
เออ อือหือ
เออ
ไม่ได้ขายรูปร่างจะนมพุ่งเป็นแบบโอ้โหอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็บอกว่าพี่จิ๊กเนี่ยเป็นตัวแม่เป็นเจ้าแม่ แบบว่าจอมเรียกกระแสต้องมีเรตติ้งทุกครั้งที่ออกงาน
อันนี้นะต้องขอบอกหน่อยพี่ยอมรับว่าใช่ เพราะพี่บอกแล้วเนี่ยเขาว่าเวลาไปงานอะไรที่ทำให้พี่เกี่ยวข้องกับงานชิ้นนั้นพี่จะจำเป็นจะต้องทำให้ตัวเองเด่น
อืม
ถ้าไปแล้วไม่เด่นพี่ไม่ไป
อืม
อืม
ไปแล้วไปงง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 ค่อยๆเดินใครก็ไม่สนใจพี่ก็ไม่ไปอยู่บ้านนอนดูทีวีดีกว่า
อืม
แต่ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับพี่ขึ้นไปรับรางวัลเกี่ยวกับพี่โดยตรงพี่ก็จะต้องทำให้ตัวให้เองให้เด่น
อืม
อื
อืม
ทำไมมันไม่แปลกนี่เพราะพี่เป็นดารา
ม
ครับ
ถ้าพี่ไม่เด่นแล้วพี่ไปทำไม
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่ไป ไปยืนแบบขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายพี่มั่งถ่ายไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ต้องให้เขามารุมถ่ายพี่
ครับเออ
เออ
ไม่ใช่ไปขอเสนอว่าพี่อย่างนี้นะพร้อมนี่พี่พร้อมแล้วไม่ต้อง
ครับ
และลูกชายทั้งสองคนเขาเป็นไงบ้างเขาอนุญาตไหมแม่มันโป๊ไปนะ
ไม่เห็นพูดอะไรเลยเขาชอบซะอีกเขาบอกแม่แต่งไปเถอะดาราฮอลลีวูดนะเขายิ่งกว่าแม่อีก
อืม
ฮะ
แม่อีกหน่อยแม่แก่ขนาดนี้แล้วแม่ก็แต่งไม่ได้แล้วอยากทำอะไรทำเลยอยากแต่งแต่งไป
เออ
เหรออ่ะแล้วแล้วลูกชายมีมี
เลย
สมมุติว่ามีเพื่อนสนิทเข้ามาในชีวิตแม่เนี่ยเขาเขาโอเคไหมฮะ
เขาโอเคทุกวันนี้เขายังถามพี่เลยเขาก็อยากให้พี่มีแฟนเขาบอกพี่ไปทำงานแต่โชว์ตัวงานวัดไปทำงานอะไรต่างๆนานามันก็ไม่มีสิทธิ์เจอคนหรอก
เหรอ ฮะ ครับ เขาไม่เคยห้ามแม่เลย
ไม่
อืม
ใช่ไหม
เคยห้ามเพราะว่า
อ๋อ
เราจะเข้าใจเขาและเขาจะเข้าใจเราเขาจะไม่เคยก้าวก่ายชีวิตเราเลย
ครับ ครับ แล้วพี่จิ๊กคิดไงกับกระแสที่คนชอบพูดว่าพี่เพี้ยนเนี่ย
ก็ดีแต่พี่ก็ชอบ
บ้องไม่เต็มอะไรอย่างงี้แบบ
ก็ดีแต่เขาจะได้เข้าใจแบบนั้นดีดีกว่าบอกว่าพี่เป็นคนฉลาดพี่ชอบให้คนพูดว่าพี่เนี่ยเป็นคนโง่ไม่ทันคนดีกว่าแต่ในใจลึกๆนั้นเรารู้ว่าอะไรคือเรา
อ๋อ ฮะ
และเราคือใครเรารู้คนเดียว
แต่สิ่งที่พี่จิ๊กเป็นฮาฮานี่ก็คือเป็นตัวของพี่เองถูกป่ะแล้ว
ไอ้มันหานี่มันมันนิสัยพี่อยู่แล้ว
อ๋อเราไม่ได้ทำให้เป็นอย่างนี้
ไม่ทำทำเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรที่จิ๊ก เนาวรัตน์ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ทำได้ต้องได้ไม่ได้ก็ต้องได้
แต่ต้องอยู่ในสิ่งที่พี่คิดว่ามันต้องได้นะ
เออ
อ่า
พี่จะมองก่อนว่ามันต้องได้แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้แล้วอย่าทำ
เออ
ก็ไม่ทำ
เออ
ไม่ทำค่ะไม่ทำ
ครับอืม
อืม
อืมแล้วแล้ว
เห็นเออ
อ่าแล้วในเรื่องแต่งหน้าศพฮะปัจจุบันยังทำอยู่ไหมฮะ
ค่ะ ทำค่ะ
แล้วพี่จิ๊กคิดยังไงทำไมไปทำมันได้บุญหรือว่า
อืม
บุญนี่มันอยู่ที่การกระทำ
ครับ
นะคะและมันอยู่ที่จิตใจของเราเหมือนเราเราเจอคนเดินมาเนี่ยเขาเครียดเรายิ้มกับเขานิดนึงเนี่ยแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว
ครับ อือหือ
อืม
มันมันไม่จำเป็นว่าทำทำทำแล้วจะพอกบุญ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 อย่าไปคิดพี่ทำด้วยความสมัครใจอยากจะทำ
แล้วทำไมพี่อยากทำทำไมไม่ทำส่วนอื่นแบบสร้างวัดสร้างโบสถ์ไปแต่งหน้าศพเพื่ออะไรฮะ
คนสร้างเยอะแล้วไง
เออ
ค่ะคนก็สร้างกันเยอะแล้วไง
อืม
แต่ในส่วนที่พี่ทำนี่คนไม่ค่อยทำอะ
พี่ชอบทำอะไรในสิ่งที่ก็บอกว่าพี่ติงตอง เออก็พี่จะ
ไม่ไม่
<laughs>
เออ
เราไม่ได้บอกพี่ติงตองนะ
เออ
เออใช่
แค่คนอื่นเขากล่าวห
เขาบอกเขา
ใช่ค่ะ
า
บอก
ก็คนดีเขาจะทำเวลาก็นอกจากคนติงตองนั้นที่ก็จะคิดอะไรที่ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น
ไม่จริงแต่
ครับ
ฮะ
น้องมีความรู้สึกว่าพี่จิ๊ก เนาวรัตน์เนี่ยเป็นอัจฉริยะ
ทำไมฮะ
เป็นต้นแบบของดาราในยุคนี้ที่ควรจะดูเป็นแบบอย่างเลยสามารถพลิกเกมแล้วก็สามารถลูกล่อลูกชนได้เยอะมากและส่วนหนึ่งที่เธอยังเป็นแบบว่า ทองเนื้อแท้ก็คือเรื่องการทำความดี
อืม
เป็นนางฟ้าเลยนะ Blue Angel เลยนะพี่จิ๊กกี่ปีแล้วครับ
อยู่ที่ทำมา พี่ทำมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วเหรอ
อืม
ค่ะห้าปีแล้วค่ะ
เป็นเราก็ยังกลัวนะแบบไปแต่งให้คนตาย
อืม
แต่เขาบอกพี่จิ๊กอะร้องเพลงให้คนตายไปพูดกับคนตายแล้วดีไม่ดีก็ยังบอกว่าขอให้คนตายเนี่ยช่วยนู่นช่วยนี่พี่อยากได้นั่นนี่จริงหรือเปล่าพี่
ว่าจริงอะมีแต่ดูคนตาย
เอาดูอะไร
ก็อายุสิบหกสิบเจ็ดหน้าตาดีดีถูกแทงตายมาอย่างเงี้ยตีกันอย่างเงี้ย
เออ
โอ้
แล้วก็พี่ก็ดูเลยบอกเห็นไหมเนี่ยคุ้มไหมตายอย่างเงี้ยบวชก็ยังไม่บวชให้พ่อแม่เลยเห็นไหมแล้วมาตายอย่างเงี้ยรีบไปเกิดนะ พี่ก็ดูว่าต้องรีบไปเกิดนะรีบไปเกิดแล้วกลับมาก็มาบวชได้นะ
เออ
เออรีบไปแล้วก็ต้องขึ้นสวรรค์ให้ได้
เออ
ครับ
ในสัญญากับพี่นะต้องขึ้นสวรรค์เข้าใจไหมแต่ไม่ต้องลืมตาหลับอยู่อย่างเงี้ยดี
เออ
พี่ก็บอกกับเขาเงี้ยก็คุยอย่างเงี้ย
แล้วพี่จิ๊กเคยเจอเรื่องแปลกๆลี้ลับวิญญาณ
พี่จะดู มันก็มี เรื่องนี้นะมันสามารถมันอยู่ที่จิตของคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อพี่พูดออกไปคนก็อาจจะแบบว่าโกหกนั่งเมานั่งอะไรเนี่ย
อืม
อ่า
พี่จะไม่ไม่พูดในเรื่องสิ่งที่คนอื่นจะไม่เห็นกับพี่
อืม
อ๋อ
เพราะพี่เห็นคนเดียวในชีวิตพี่ก็จะรู้คนเดียวในโลกใบนี้
ครับ
พี่จะไม่สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนเชื่อได้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่
อ่า
อืม
ครับ
พี่รู้อย่างเดียวว่าพี่เชื่อตัวมั่นตัวพี่เองว่ามันมีอะไรในโลกใบนี้ที่บางคนยังคิดว่าลี้ลับบางคนยังคิดว่าใช่พี่รู้เอง
อืม
อย่างนั้นพี่จิ๊กถ้าเกิดเราอยากจะติดตามผลงานพี่จิ๊กในช่วงนี้
ค่ะ
สามารถติดตามได้เรื่องราวอะไรบ้างครับ
ในเรื่องราวอะไรบ้างนะคะพี่ก็เป็นพิธีกรในรายการยอดมนุษย์ป้า
ครับ
นะคะ แล้วก็
<laughs> ช่องไหนครับพี่จิ๊ก
เจลู่สรรหามาให้
ครับ
ยอดมนุษย์ป้าก็ไทยรัฐ
ไทยอ๋อ
เออ
ค่ะเจลู่สรรหามาให้ก็
ครับผม
พี พี ที วี
ครับ
เออ
ค่ะแล้วก็พักบ้างอะไรบ้างก็ เอ็ม วี รายการของพี่เป็นพิธีกรเองหมดค่ะ
สามรายการ ครับผม
เออ
แล้วก็เล่นละครวิมานเมขลา
ละคร ครับ
ครับ
เล่นกับแอนดิวแล้วก็เบลล่า
อ่า
ครับ
แล้วก็เพื่อนรักเพื่อนลิษยาก็น้องนุ่นกับน้องหอวัง
ฮะ
ครับ
เออ
ค่ะแล้วก็เรื่องคนละทาง
ครับ
เออ
ก็ซีศิวัฒน์
โอ
ครับ
ค่ะช่องเจ็ด
้
ฮะ
ค่ะแล้วก็ยังจะมีตามมาบ้างแต่ว่าก็ดูเวลาก่อนว่าจะพอไหม
ครับ โอ้
แล้วก็มีงานเอ่อ organize ต่างๆ
ครับ
เออ
แต่นี้ organize นี่ก็จะโชคดีหน่อยทำกลางคืน
ครับ อ่า
อืม
ค่ะ
ครับก็พอมีเวลาครับ
ค่ะทำกลางคืน
ก็สำหรับนะฮะหนุ่มๆที่ <laughs> มีเงินนะฮะโสดจิตใจดีนะครับก็พี่จิ๊กก็ยังเปิดรับอยู่นะฮะ
เออ ไม่ต้องมีซิกแพคก็ได้
ไม่ต้องไม่ไม่เอาดีกว่าซิกแพคเดี๋ยวเห็นซิกแพคแล้วไม่
เพราะเดี๋ยวซิกแพคจะมีซิกแพค
โอ้ไม่ต้องมีซิกแพค
เอาเลยอะไรเงี้ย
ปัญหา
เดี๋ยวแห้งกระดูกหักมาหาพี่ไม่เอาไม่ต้องไม่เออเออ
เออไม่เอาไม่เอาครับ
เออ
ครับ
นะก็มีเพื่อนไปก่อนแล้วก็วันนี้นะครับได้คุยกับพี่จิ๊กคงจะได้แง่คิด
ครับ
ค่ะ
ดีๆแล้วก็ได้
ครับ
ค่ะ
สาระนะครับสำหรับใครที่อยากจะอยู่ในวงการบันเทิงให้ได้ยาวเหมือนเธอด้วยเป็นดาวค้างฟ้าตัวจริงเสียงจริงครับขอขอบคุณพี่จิ๊กเนาวรัตน์ยุคตนันท์มากเลย
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณน้องโก้ค่ะขอบคุณ
ครับ ครับผมก่อนจะจากกันไปนะฮะอยากฝากงานที่น่าสนใจไว้งานหนึ่งนะฮะนั่นคือเชียงใหม่แจ๊สเฟสติวัลครั้งที่สี่จัดที่เชียงใหม่นะครับวันที่สิบเก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบ ที่ไหนนะครับ
Promenada นะครับ Resort Mall ครับสามารถจองบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ด้วยนะครับรับรองว่าได้ฟังเพลงแจ๊สเพราะๆมองดาวนับเดือนแล้วก็มองทิวเขาของดอยสุเทพด้วยครับ
ครับ ใช่ครับผมเอาละครับวันนี้หมดเวลาของเราเพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ